สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู การฟักตัวของหอยเชอรี่นะครับ อันนี้เพิ่งเก็บมาได้ เมื่อวานนี้ครับนี่ เก็บมาดูสาม ไข่มันสามลังนะครับนี่อันนี้เพิ่งแดงๆนี่น่าจะ ไข่เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันนะครับ อันนี้ แต่อันนี้น่าสนใจคือตัวนี้นะครับนี่ สังเกตดูนะครับนี่กำลังจะแตกออกทีละฟองทีละฟอง นี่ครับผมขยายดู นี่คือลูกหอยเชอรี่นะครับนี่ ออกมาจากสีแดง มันก็ค่อยแตกออกแตกออกแล้วก็ค่อยไต่ออกทีละตัวนะ อันนี้ผมเก็บมาแล้วผมไปที่ตะกร้านะครับ จะค่อยออกค่อยออก พอมันไต่ออกจาก รังของมันนะครับ พอไต่ออกจากรังของมันก็จะลงน้ำนะครับนี่ ออกมาจะเป็นตัวแดงๆนะครับแดงๆ วันนี้มันแตกหมดผมเก็บมาเมื่อวานมันจะแตกหน่อยๆมันถูกน้ำนะครับ โอ้ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เห็นการฟักตัวของหอยเชอรี่นะครับ โอ้ตื่นเต้นมากครับ เมื่อคืนนี้ผมหว่าน รำข้าวให้มันกินนะครับเห็นมันกินรำ โอ้ดูวิธีการกินคำรำของ หอยเชอรี่แล้วตื่นเต้น เมื่อคืนว่าจะถ่ายให้ดูแล้วนะครับพอดีมันมืด จะค่อยแตะออกแตะออกทีละฟอง นี่ขยาย ขยายห้าเท่า ดูก็ค่อยๆขยับ อันนี้สั่นๆอยู่คือมือนะครับมือตื่นเต้นครับ อ่าเดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับดูใกล้เลยครับนี่กำลังไต่ออกเลยครับนี่ นี่กำลังไต่ออกจากไขมันนะครับนี่ โอ้ นี่คือการฟักของหอยเชอรี่ครับ พอมันแตกออกมันก็ค่อยๆไต่ออกมาครับ ไต่ออกมาเสร็จแล้วมันก็จะลงน้ำ อันนี้ผมขังเอาไว้ในตะกร้าเฉยๆนะครับ แต่ถ้า ตามธรรมชาติแล้วหอยเชอรี่มันจะไข่ ตามกิ่งไม้ หรือตาม ต้นไม้อะไรต่างๆที่มันมันอยู่ตามตามริมหนองน้ำนะครับปีนขึ้นมาไข่เสร็จแล้ว พอมันระยะฟักตัวของมันคือหนึ่ง ถึงสองสัปดาห์นะครับ ไข่ที่อยู่ข้างนอกสุดมันก็จะฟักออกก่อนแล้วก็ไต่ลงมาแล้วก็ลงน้ำนะครับ นี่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  นี่ครับนี่ มันจะเรียงนี่กำลังไต่เลยครับนี่กำลังไต่ ดูชัดๆเลยนะครับนี่ มาจะเป็นตัวแดงนี้เลยครับ